สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่กำลังจะสร้างบ้านนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะเรามีตัวอย่างบ้านที่อยู่แล้วสบายใจสบายกระเป๋า เพราะเป็นบ้านที่ประหยัดพลังงาน จะประหยัดอย่างไรนั้นติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมทาวน์เฮาส์ประหยัดพลังงานนะครับ เรามีทาวน์เฮาส์3แบบนะครับ แบบแรกคือทาวน์เฮาส์ A เนี่ยมีการดึงแสงธรรมชาติ มีการใช้วัสดุที่เป็นฉนวน มีการใช้ระแนง ในแบบ B เนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ มีผนังที่หนาขึ้นนะครับ แล้วก็กระจก2ชั้นกันความร้อน มีการใช้ระแนงในแนวตั้งนะครับ ก็จะกันรังสีความร้อนได้ดี ส่วนในแบบ C นี่จะดีที่สุดนะครับมีผนังที่เป็นฉนวนกันความร้อน EIFS นะครับ แล้วก็มีกระจกน้อยนะครับ ลดรังสีความร้อนจะเข้ามาได้มากนะครับ อันนี้แบบ C เนี่ยจึงเป็นแบบที่เย็นที่สุดครับ
คุณผู้ชมครับ จากแบบบ้านทั้ง 3 แบบนี้ ถือได้ว่ามีการประหยัดพลังงาน โดยได้ใช้เทคนิคจากธรรมชาติ และเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันไป เช่น แบบ A ใช้อิฐคูบล็อกต้านทานความร้อน และมีแผงกันแดดที่ช่วยลดแสงสว่างและความร้อนเข้าสู่อาคารน้อยลง แบบ B มีระบบผนัง2ชั้น เพื่อลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร มีหลังคาทรงสูง และมีช่องระบายอากาศเหนือฝ้าเพดานทำให้อากาศร้อนใต้ฝ้าหมุนเวียนและออกสู่ภายนอกได้ และแบบ C เป็นผนังระบบ EIFS ซึ่งเป็นระบบที่กันความร้อนได้ดีกว่า ผนังก่ออิฐฉาบปูนถึง40%และเพิ่มพื้นที่ชายคาเพื่อให้อาคารโดนแสงแดดน้อยลง บทสรุปที่สำคัญในการออกแบบบ้านให้ประหยัดพลังงาน นอกจากการเติมพื้นที่ชายคาแล้ว ควรลดพื้นที่ที่เป็นกระจกให้น้อยลง และใช้วัสดุผนังและฝ้าเพดานที่ต้านทานความร้อนได้มากขึ้น เพื่อลดความร้อนจากภายนอกเข้าสู่บ้านของเราครับ
กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัว เธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่าง ชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง
มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.